ไป ขึ้นยอดเขากันจ้า ขึ้นไปดูเจดีย์นะคะเจดีย์ข้างบนค่ะทุกคน ไปจ้า ค่ะ Nada ก็จะขึ้นไปบนยอดเขาบนเจดีย์นะคะ พุทธศิลาวดีนะคะทุกคน ไปจ้า วิวทิวทัศน์สวยงามมากค่ะทุกคนนี่นะคะ พาขึ้นเขานะคะ พุทธศิลาวดีนะคะ ไปชมเจดีย์ค่ะทุกคน ไปจ้าโนป้าป้าก็เดินไปก่อนแล้วค่ะทุกคน ไปจ้าเนี่ยค่ะ ทางขึ้นนะคะ ทางขึ้น ทางขึ้นสวยมากป้าป้ารอด้วยแล้ว สวยมากค่ะทุกคนป้าป้ารอด้วยโอ้ยเป็นเขานะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เป็นเขานะคะ ทางขึ้นชันมาก ทางขึ้นสวยมากค่ะทุกคน ทางขึ้นสวยมากทางขึ้นสวยมากเฮ้ยค่ะ สวยมากค่ะทุกคน Nada ก็หยุดพักก่อน ฮะ อะไร โนริบ ฮะ เนี่ยค่ะทุกคน อันนี้เป็นด้านล่าง เย็นเนาะโอ้ยเขาสูงมาก มี water ไหม
Me too. Yeah, you go on side.
ไม่โกยนี่ก่อน stop stop ทั้งหมดมี6นะคะ6เจดีย์ค่ะทุกคน6เจดีย์นะคะ มีเจดีย์เยอะมากค่ะ6เจดีย์เลยนะคะทุกคน
Oh, yeah, good here.
นี่นะคะ บรรยากาศดีมาก ขึ้นมาก็หอบแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ ไปจ้าขึ้นต่อจ้ะทุกคนขึ้นไปต่อนะคะ ไปไป ไปมา นี่นะคะ ทางก็จะขึ้นสูงไปเรื่อยๆนะคะ ไปจ้ะ นี่นะคะ ปามาเร็ว ขึ้นไปจนถึงบนยอดเขานะคะทุกคน ปามาเร็วโอ้ยตกใจ <laughs> ตกใจ <laughs> โอ้ย โอ้ย ไปเห็นนะตกใจต่อ <laughs> ขึ้นถึงยัง
เหลือสวย
ฮะ
สูง
สูงเหรอ พักเหนื่อยก่อนนะ ต้องถือน้ำไปด้วย มีคนไหมข้างบน มีนะ พอได้ขึ้นเนาะ สูงมาก <laughs> ขึ้นไปจ้าเอ๋ตกใจนะ <laughs> ไปค่ะทุกคนขึ้นต่อนะคะ ขึ้นต่อ สูงมากค่ะ ขึ้นบนยอดเขานะคะทุกคน นู่นป้าป้าก็อยู่ด้านล่างนู้นนะคะ อุ้ยโอ้ยหัวชนกับต้นไม้ <laughs> นี่นะคะต้นทุกคน ป้า ระวังเห็ดด้วยนะเห็ด Nadaชนแล้ว นี่นะคะทุกคนนู่นข้างล่าง นี่ระวังตรงนี้นะ Nada แล้วเมื่อกี้ นี่นะคะข้างๆทางขึ้นนะคะทางขึ้น ก็จะเป็น เขาเป็นหินนะคะทุกคนนี่นะคะ ไปจ้าไป ไปจ้า สูงมากทุกคนสูงมาก นี่นะคะ โอ้ย โน่น วิวทิวทัศน์นะคะทุกคน วิวทิวทัศน์สวยมาก นู่นป้าป้า อุ้ยอันนี้ชันมากเลยอ่ะ ป้าถึงนี่ก็ฟิตเนสแล้วนะ นี่นะคะทุกคนสูงมากค่ะ ไปนู่นนะคะ ไปจ้าขึ้นต่อ ป้าป้ากำลังมานะคะทุกคน ป้าป้ากำลังขึ้นมาค่ะทุกคน วิวสวยมากค่ะวิวสวยมากวิวทิวทัศน์สวยมาก sit down ก่อนก็ได้นะคะ ป้าป้า sit down ก่อนก็ได้เด้อ มันสูงเด้อค่ะ ไปต่ออีกค่ะไปต่ออีกนะคะทุกคน โอ้ย เนี่ยค่ะคนเป็นหินนะคะเป็นหิน โอ้ย นาดาอยู่ภาคใต้หลายปีก็ไม่เคยมา ที่นี้นะคะทุกคนไม่เคยได้ยินนะคะ จนนาดา search เข้าใน Google นะคะถึงรู้นี่วิวสวยมาก นี่นะคะ ไปจ้ะไปต่อทุกคนไปต่อ <laughs> สวยมากค่ะโน่นนะคะ ขึ้นตรงนี้เสร็จแล้วก็จะไป ฝั่งโน้นอีกค่ะ ไปฝั่งโน้นอีกค่ะ เฮ้ย นี่นะคะ วิวสวยมากค่ะทุกคน วิวทิวทัศน์ปะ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  สวยมาก ทางขึ้นมานะคะทุกคนทางขึ้น ไปจ้ะโอ้มีห้องน้ำให้ด้วยนะคะมีห้องน้ำให้ด้วยค่ะทุกคนมีห้องน้ำให้ด้วยนะคะ นะคะ โอ้ยสวยมากค่ะทุกคนสวยมาก นี่ขึ้นไปอีกนะคะทุกคน พอเรามาถึงชั้นนี้เราก็ จะขึ้นไปอีกค่ะทุกคนขึ้นไปอีกนะคะ นะคะ โอ้ยมีดอกไม้สวยมากนี่วิวสวยมากทุกคน วิวสวยมากจ้า ดอกไม้สวยมาก นี่นะคะ เราก็จะมองเห็นอำเภอ เคียนซานะคะทุกคน อำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ นี่ทางนี้ก็จะขึ้นไปอีกค่ะ เป็นทางขึ้นไปอีกนะคะ โอ้ยนู่นเป็นถนน โอ้ย โอ้ยสวยมาก โอ้ยสวยมากทุกคน นี่นะคะ วิวทิวทัศน์นะคะสวยมากค่ะ นี่นะคะทุกคน ข้างล่างก็จะเป็นถนนนะคะเป็นถนน สวยมากทุกคนสวยมากนี่นะคะ สวยมากค่ะ สวยมากค่ะ นี่นะคะ โอ้เดี๋ยวนาดาก็จะต้องขึ้นที่นู้นอีกนะคะทุกคน นี่นะคะคนไปถึง <coughs> ทางนู้นนะคะทุกคน <laughs> สวยมากค่ะ นี่นะคะ วิวสวยมากขึ้นมาข้างบนสวยมาก นี่นะคะ นี่ วิวทางนี้นะคะยังดู1 1 2 3 4 5ทั้งหมด6ยอดเจดีย์นะคะ6ยอดเจดีย์ค่ะทุกคน นาดา อันนี้เจดีย์แรกนะคะชื่อว่าพุทธศิลาวดีนะคะทุกคน นี่นะคะ สวยมาก สวยมากค่ะ นี่นะคะอันนี้เป็นบริเวณที่ นาดาเดินอยู่นะคะทุกคนอันนี้เป็นบริเวณที่นาดาเดินอยู่จ้ะ สวยมากค่ะทุกคนสวยมาก นี่นะคะ
เดือนนี้สต็อก dealer ทั่วประเทศมันอยู่แค่
นี่นะคะ
60,000 คัน
ตรงนี้ก็จะเป็น ต้นไม้ใหญ่นะคะ ทุกคนนี่นะคะ โอ้ยต้นไม้ต้นนี้สวยมากค่ะ
100,000
ทุกคน
สต็อกมันอยู่ที่ประมาณ 45,000
นี่นะคะ สวยมาก
เพราะฉะนั้นอ่ะ เดือนนี้เขาก็เลย
นี่นะคะ
ให้100%ทุกร้านมั้งตามโควต้า
สวยมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
อ่า
บ่อน้ำนะคะเป็นสระบัว
คิดว่าน่าจะ ให้
นี่นะคะ
พื้นฐานอาจจะต้องให้
ตรงนี้เป็นสระบัวนะคะทุกคนเป็นสระบัวค่ะ
ประมาณ 100 สำหรับร้าน ที่
นี่นะคะ
ขายจดทะเบียนได้อะไรเงี้ย
นี่ เป็นบริเวณนะคะ สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นระฆังนะคะ ทุกคน มาถึงแล้วเราก็จะตีระฆังนะคะ <laughs> ป๊าป๊า มาถึงแล้วตีระฆัง
อืม
อันนี้ชื่อว่าพุทธศิลาวดีนะคะ ทุกคนนี่นะคะนาดาก็
อืม
มาถึงแล้วนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ป๊าป๊าวิดีโอ for you นาดาหน่อยสิ นาดาไป sit down ตรงนั้นนะ โอเค no no เอานิ้วเอานิ้วเดี๋ยวปรับโอเค hand no go นี่นะแล้วมันล็อก ทุกคน นาดาก็มาถึงแล้วนะคะ ชื่อว่าพุทธศิลาวดีนะคะ ทุกคนสวยมากจ้านี่นะคะ มาเร็วขึ้นมาบนนี้
พี่บาสเลย
นี่ค่ะทุกคนด้านหลังนาดาก็จะเป็น เจดีย์นะคะ นี่นะคะ สวยมากนะ
Go go go.
ข้างในก็จะเป็นพระนะคะ ทุกคนพระ photo นี้ด้วยพระ photo ก็
เราเองจริงๆแล้วแต่นั้นมาจริงไหว้พระจริงไหว้พระมันอยู่ได้จริง เราไหว้พระเนี่ยแต่ได้มาแค่ถึงนี่เห็นไหมแต่
ฝั่งนู้นก็จะเป็นด้านหลังจะเป็นเจดีย์นะคะ ทุกคนเป็นเจดีย์จ้ะ
จำเลยแต่
นี่สวยมาก
เห็นแต่ได้เห็นนั่น
อันนี้เป็นต้นอะไรนะป๊ากระบองเพชรไหม
เห็นไหม ซูมเลยซูมกันไปเลย ได้ไหม เราไหว้พระนี่องค์ประธาน
ตรงนี้ก็จะเป็น วิวทิวทัศน์นะคะ เป็นข้างบนของเจดีย์ค่ะทุกคน นี่นะคะ วิวทิวทัศน์สวยงามมากค่ะ มองไปข้างล่างนะคะ เห็นวิวสวยมากค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพระนะคะทุกคน นี่นะคะ สวยมากค่ะ วิวทิวทัศน์สุดยอดนะคะ พอขึ้นมาถึงข้างบนนะคะ คุ้มค่ากับการ ขึ้นมาข้างบนค่ะทุกคน นี่นะคะ ดูนาดาต้องไปอีก 3-4 ยอดนะคะ ยอดเจดีย์ค่ะทุกคน แต่เป็นทางขึ้นที่ง่ายนะคะ ขึ้นไม่ยากค่ะ เขาจะทำ บันไดปูนนะคะ เหมือนบันไดปูนนะคะ ขึ้นเป็นชั้นชั้นชั้นไปนะคะ ทุกคน ขึ้นง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยากค่ะ อันนี้ก็เป็น เหมือนต้นอะไรนะตะบองเพชรอะไรนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เขามาปลูกไว้บน ข้างบนนะคะ นี่นะคะ สวยมากค่ะ นี่วิวข้างล่างนะคะนู้นก็จะเห็นถนนค่ะทุกคน วิวสวยมากค่ะ อยู่ที่อำเภอพนมนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ อันนี้ชื่อเจดีย์พุทธศิลาวดีนะคะ ทุกคน นี่นะคะ สวยมากค่ะ ข้างในสวยมาก ผู้คนก็ มากราบไหว้นะคะ ขึ้นมาถึงก็มาไหว้ขอพรอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคน สวยมากค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ ลมเย็นมากค่ะ ลมพัดเย็น ลมแรงมากนะคะ ขึ้นมาข้างบนค่ะ เพราะว่ามันเป็นบนยอดเขานะคะ
ไม้ใหญ่
นี่นะคะ
นะคะ
อันนี้ต้นไม้นี้อยู่ตรง สระบัวเลยนะคะ ทุกคน เป็นต้นจิกนะคะ เขาเรียกต้นจิกค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศ ตรงนี้ก็มีสระบัวเล็กๆนะคะ แล้วก็มีดอกบัวสวยมากค่ะ ทุกคน มีดอกบัวนะคะ นี่นะคะ มองวิวทิวทัศน์ นี่ค่ะทุกคน สวยมากนะคะ นาดาก็ขึ้นมาถึงบนยอดเขาแล้วนะคะ ได้มาไหว้พระแล้วนะคะ ไหว้พระขอพรจ้ะทุกคน นี่นะคะ นาดาก็จะพาขึ้นไปชมวิวนะคะ ทุกคน ไปชมวิวกันค่ะ นี่นะคะ ทุกคน วิวทิวทัศน์สวยมากค่ะ นี่นะคะ ลมเย็นสบายนะคะ มองไปฝั่งนู้นก็จะเป็น อำเภอเคียนซานะคะ ทุกคนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ แต่ตรงที่นาดาอยู่เนี่ยที่ว่าอุทยานธรรมเขานาในเนี่ยจะอยู่ที่ อำเภอพนมนะคะอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ทุกคนนี่นะคะ นี่เป็นวิวทิวทัศน์ข้างบนนะคะ สวยมากค่ะ นี่นะคะ วิวสวยมากค่ะ ทุกคนวิวสวยมากค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระบัวเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีดอกบัวสวยมากค่ะ ทุกคน ดอกบัวสวยมากค่ะ ต้นไม้ต้นนี้ก็จะอยู่ตรงสระบัวเลยนะคะ ชื่อว่าต้นจิกค่ะทุกคนนี่นะคะวิวทิวทัศน์โดยรอบนะคะ ก็จะมีคนขึ้นข้างบนเรื่อยๆนะคะ ทุกคน คนก็ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ เพราะว่ามีหลายเจดีย์นะคะ มีทั้งหมด6เจดีย์ค่ะ ทุกคน6เขานะคะ เราต้องไปให้ครบ6เขานะคะ ทุกคน จะอยู่บนยอดเขาหมดเลยนะคะ อันนี้ Nada ก็ขึ้นเขาแรกอยู่นะคะ ทุกคน นี่นะคะ มาถึงก็ต้อง ตีระฆังนะคะ ทุกคน ตีระฆังค่ะ นี่นะคะ สวยมากวิวทิวทัศน์ค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ